เดี๋ยวเลือกอาสามสี่ครับเจ้าเก่าเจ้าเดิม
โอเค ไม่ขึ้นละ
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วใช้ประจำจำได้ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะ accept โอเค รออยู่
อะไรนะกดนะอย่าเพิ่งกดนะผมกดเสร็จแป๊บนึง
ฮะ
ใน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 กด accept แป๊บนึงรอแป๊บนึง
แป๊บนึงนะให้รอรอก่อนรอก่อน
อ่ะ
เย็ดเย็ด โอเค เอาด่านไหนก่อนดิที่วันเหลืออะไรหรือรอก่อน
โอเคน้องเฟิร์สขึ้นแล้ว เออ พี เอส ได้แล้วครับผม
เห็นชื่อว่าไฟล์ยังอันนี้เปลี่ยนชื่อ
โอ้
อันนี้เปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนชื่อออสการ์เป็นไฟล์ เพราะทีมมันเอง
<laughs> ชื่อเฟซบุ๊ก
ไม่ชื่อไฟล์มันเป็นชื่อดาร์ทไงรถรถ
<laughs> อ๋อ
ไอทีมดาร์ทของอาร์
อ๋อ
ดี เอ็กซ์ ไง
อ๋อ
เลย อิน
เออ เอาว่ะโคตรหนุกว่ะ
เออเล่นกับคนดูครั้งแรก
<laughs> โคตรตรึงโคตรตรึง
ไอ้เหี้ย ตื่นเต้นนิดนึง แล้ว ไฟล์
นี่แรง S นะ S ห้าตัว
พี่เฟิร์ส อ๋อ อ๋อ ไม่ได้เล่นเอสนาน ลืมละ
โอ้ยเอ้ย
พี่เฟิร์สเขาแหลกพี่เฟิร์สเขาแหลกพี่เฟิร์สเขาแหลก พี่เฟิร์สเขาแหลก เอ้าเรื่องด่านนั้นทำไมวะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยโอ้โหสกายไลน์
โอ้โห
<laughs> อ่าเราแซก่อน สครับกับน้องเฟิร์ส
โอ้โห
โกตรึงโกตรึง
เออ ไม่เล่น วี เอส มาเป็นชาติละ
โอ้ยโดนแซงโอ้ย
อ่า
ออสการ์
โอ้
เฮ้ยเป็นไงว่าละ <laughs> แตกเรียบร้อย
ได้มาสิบเอ็ดได้มาสิบเอ็ดได้มาสิบเอ็ดโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอืมเกือบแล้ว
เออ
มาวะน้องเฟิร์สมาวะ
โอ้ โอ้
ไอ้น้องเฟิร์สน้องเฟิร์ส
เออ เฟิร์ส
<laughs> เรียบร้อยตรงตรงไปตรงไปโอเคสวยงาม สวยล้นสวย
เปิดมาไง อ่า ที่หนึ่งเว้ย
จ้ะโคตรเริง
เออเปิดกล้อง โอ้โหเสียเลย เปลี่ยนตอนนั้นก็ทีเลย
ยังตึงยังตรึง
ฮะ ต่อไปที่เอ่อ โคฮันเน แล้วเพลง
โคตรดี
โอ้
โอ้ยน้องเฟิร์สโอ้โห
โอ้
โอ้ย
เบอร์
ไปแล้วน้องออสการ์ อุ้ย
พอดีเลย แซนด์วิช อ้า
เอ้ยน้องเฟิร์ส
ไอ้ระวังระวังระวัง
อ่ารอด
ไป เชี่ย
อุ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ย้
โอ ย
โอเคขอบคุณที่ชนตูด เอ้ย
โอ้ยเชี่ย
ฝันเกินน้องเฟิร์สอะ
อยากอยากอยากให้อยากให้เอารถเอารถเอารถเออเอารถสิบล้อแม่งมาแม่งอีกสัตว์ อยากอยากเอารถรถทักแม่งเอามาชนแล้วแม่งก็ได้จริงอ่ะในภาคสี่อ่ะ
รถกระโดด
ผ่านมาดูผ่านกันแล้วครับโอเค let's go เอ้ยว่าแหลกโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตกใจอะไร
จี้ตูดอะ
เออ โอ้โหพี่เบิร์ด
อุ้ยอุ้ยหืม
โอ้ย ลายสวยกันจังวะ
เออโอ้โหโดนแซง
โอ้
ที่โหลเลย เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เอ้ยเอ้ยน้องพัดเอ้ยเออ
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เออเออน้องสับแคปชนะแน่
ชิบหายแล้ว
ๆอุ้ยอุ้ย
โอ้
อุ้ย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 
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ที่สองว่ะโจ
ไป
อะไรวะ
ใครใครตามหลังมา
โหดาวเดียว
ก็ตกใจอะไรอยู่ด้านหลังอยู่ ต่อไปโอซาก้าเดี๋ยวช่วงนี้จะมีแต่ลาวฟรีนะ ว่าจะไปนอนละ เพราะมันรอบอันนี้แข่งอยู่แล้วสักประมาณ สามตานี่เองเออ
เอากลางวันเนาะ กลางวันกลางวัน
อ๋อ
เอ้ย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 
ปีเปิดปีเปิดโอ้โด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  โอ้
โอ้โอ้โคตรตึง้
โอ
โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว
ผมเฟิร์สนำแล้ว
โอ้โหน้องเฟิร์สแซง
โอ้โห
เอ้ยเดี๋ยว
เฟิร์สมันเฟิร์สแหลกเฟิร์สแหลก
ตรงไปเลยตรงไป อ่าสวยงาม อุ้ยอุ้ย
โอ้
เฮ้ยโธ่
ยอดไปเลย
เอ้ย
เอ้ย
โธ่
อะไรกันอะไรกัน โอ้ อย่ารถโค้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะแซง
เอ้ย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 
สวยงาม <laughs> แซงน้องเฟิร์สได้แล้วเว้ย โอ้ยโอ้โหโอ้ย น้องเฟิร์สแซงก่อนเลยโห เอาเราสองแต่ว่าขับง่ายแน่ๆ โอ้ย
ว้า
เอ้ย
อะไร และฉัน และฉัน
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้
มาแล้ว เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแซงโอ้น้องเฟิร์สเนี่ย
ครับ
ตึงเกิน
ผมอ่ะ อ่าอ่าอ่า
โอ้โอ้โอ้ที่สอง
เชื่อ ต่อไปละ กูทับลาย เออ
โกกาไปโกกาตาแดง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 
ง่วง ไปละ
โกกาตาเดียวตาเดียวตาเดียว
ไม่จะไปนอนละ
โกกาไป
โอเค
เอา
โอ้เล่นสนุกมากเลยครับผม
เอาไปนอนนะ
<laughs> โอเค ครับผม
โอเค จะไปนอนละ รีบอาบน้ำทำอะไรเรียบร้อยเลยก็ สิบ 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 สิบ